สวัสดีครับ สู่ต้อนรับ ช่องแม่นกน้องโปรแกรมนะครับ เราไปซื้อเขี้ยวกุดมาจากที่ห้างโรบินสัน
สาขารังสิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ ผมประกอบไม่เป็นครับ แต่ผมประกอบไปแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอพลิกหลังก่อนนะครับ
ตัวที่เราซื้อมาชื่อตัวอะไรครับเนี่ย
เขี้ยวกุดครับ เดี๋ยวผมงงครับว่าคือด้านไหนกันแน่ ผมงงไปแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอหาช่องมันก่อนว่า
ตอนนี้เราจะทำอะไรกันครับเนี่ย
ใส่ปีกเขี้ยวกุดครับ
กดให้ลงร่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ผมลืม ผมขอใส่แป๊บนึงนะครับ ผมผมลืมผมเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมขอ อ้าวผิดช่องนี่ครับ ผิดที่นี่ครับ
ผิดด้านหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ผมขอโทษนะครับ เมื่อกี้เผลอผิดด้านครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอใส่หัวด้วยนะครับ หัวง่ายดีไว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 จริงๆมันก็ยากอยู่นะครับ
กดให้ลงล็อกนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอใส่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับเขี้ยวกุดตา
อ้าว ตาสีอะไรครับเนี่ย
เขียวครับ green and blue เดี๋ยวผม
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใส่ครับ กำลังใส่อยู่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ เท่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเขี้ยวกุดนะครับ
เขี้ยวกุดซื้อมาเขี้ยวกุดมีตัวเดียว แล้วมีอะไรอีกหนึ่งตัวครับ เขา
เดี๋ยวผมหาก่อนนะคนครับ
ไว้นั่งบนเขี้ยวกุดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ้าว ลองใส่สิครับ
นี่ครับ อัพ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 
หันหน้าไปทางไหนครับ
หันหน้าไปทางนู้นครับ ไปเลยเขี้ยวกุดโยโฮ นี่ครับ แบบนี้ครับ หมดแล้วนะครับ แต่มันมีรูปครับข้างหลังมันมีพลังของทุกตัว ตัวหนามจำได้ไหมครับ คือตัวที่ตัวสีฟ้านะ ตัวสีฟ้าที่มันมีหนามข้างหลัง อันนี้ตัวหินครับ อันนี้ อันนี้ท่านี้ครับ คือท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขี้ยวกุดคือท่านี้นะครับ อันนี้ไงครับที่ผมบอกธาตุน้ำอันนี้ธาตุ
ไฟเหรอครับหรืออะไร
อันนี้ธาตุหินครับ
อ้าวเหรอครับ
อันนี้ธาตุแดด วาย
มันใช่เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้ธาตุ ผมขอคิดกันนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวขอดูก่อนครับ ธาตุพิษ อันนี้ธาตุไฟอันนี้ธาตุ นี่ นี่นี่นี่ครับอันนี้นี่ แค่นี้ครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่ช่องแม่นกน้องโปรแกรม
ถูกต้องแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย